การเตรียมตัวไปเที่ยวจอร์เจีย อี พี หนึ่ง เริ่มต้นจากที่เราสองคนอยากเดินทางไปเที่ยวใกล้กับเทือกเขาคอเคซัส ซึ่งเป็นหนึ่งในเทือกเขาที่เราวางแผนไว้ โดยเริ่มจาก หนึ่ง หาข้อมูลในการจองตั๋วเดินทางด้วยสายการบินต่างๆ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะเลือกกับสายการบินอะไร แต่ที่เราเลือกไว้คือเราบินกับกาตาร์แอร์เวย์ เพราะว่าเราต้องการความแม่นยำและไม่ delay รวมถึงกระเป๋าหล่นหายเด็ดขาด สอง เรื่องการทำการลา เนื่องจากว่าเราเป็นข้าราชการจะต้องยื่นใบลาถึงกระทรวงอย่างน้อย สี่สิบห้า วัน อันนี้ถึงจะปลอดภัยที่สุด สาม ทริปนี้เราพากันขับรถเที่ยว เราจำเป็นจะต้องวางแผนกันดีๆหน่อย ทั้งนี้คุณภรรยาของผมได้วางแผนออกมาเป็นในรูปแบบ สาม มิติ ดูแล้วเข้าใจง่าย เดินตามกันได้เลยครับ สี่ การทำใบขับขี่สากล รวมถึงการเช่ารถ ห้า การจองโรงแรมในแต่ละคืน หลังจากที่เราทำแผนเที่ยวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว และเรามีแพลนเที่ยวอย่างแน่นอน จะเป็นยังไงนั้น ติดตามกันได้เลยครับ